อย่าเพิ่งเลือกผู้ชายเข้ามาเป็นแฟนนะคะ ถ้าเกิดว่า 5 ข้อเนี้ยคุณยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย มันจะทำให้คุณเองอ่ะมีปัญหาในอนาคตแน่นอนค่ะ ข้อแรกคุณยังไม่เคยท่องเที่ยวด้วยกันเลย การที่คุณเองท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ มันจะทำให้คุณรู้ว่าเขาเองสามารถเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำได้หรือเปล่า เป็น leader ที่ดีไหม เพราะการท่องเที่ยวด้วยกันผู้ชายเองนะคะ ก็จะต้องมีการวาง plan ว่าจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่น หรือคุณทั้งสองเองนะคะ ก็จะต้องร่วมกันในการตัดสินใจ คุยปรึกษาหารือไปที่ไหนอะไรกันดี ต้องเริ่มยังไง เริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงค่ะ ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าอนาคตข้างหน้าถ้าคุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ คุณก็จะต้องทำแบบนี้เช่นเดียวกัน เหมือนกันซ้อมเป็นสามีภรรยากันไปในตัวค่ะ สองคุณเองจะต้องรู้ไลฟ์สไตล์นะคะว่าเขาเองมีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันเป็นยังไงบ้าง ไลฟ์สไตล์ตรงนี้หมายรวมถึงการใช้เงินของเขาด้วยนะคะ การใช้เงินของเขานะคะมันจับจ่ายใช้สอยคล่องหรือเปล่า การพักของเขาการเลือกโรงแรมของเขาอยู่ในระดับไหนประมาณไหนยังไง แต่มันจะเป็นแบบนี้นะว่าสำหรับผู้ชายบางคนนะคะที่เขาอะทำงานหนักมาทั้งปี แต่เขามี plan ที่จะมาเที่ยวปีหนึ่งครั้งหนึ่งปีหนึ่งสองครั้งแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเลือกโรงแรมหรูๆหรือว่าเขาก็จะเลือกโรงแรมที่เขารู้สึกว่าโอเคนะสบายใจปีหนึ่งครั้งหนึ่งแบบนี้เขาก็สามารถที่จะจ่ายเงินได้สำหรับการท่องเที่ยวในครั้งนี้ คุณก็ต้องดูให้ออกว่าแท้จริงแล้วผู้ชายคนนี้นะคะเขาเก็บเงินเพื่อจะมาเที่ยวแค่ holiday หรือว่าจริงๆแล้วเขามีความมั่นคงทางด้านการเงินการงานกันแน่ ซึ่งแน่นอนในคอร์สผู้ชายสายเปย์รักกันต้องดูแลฉันได้ด้วยเนี่ยนะจะสอนวิธีในการวิเคราะห์ผู้ชายจนรวยฐานะปานกลางเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดคุณสนใจนะคะคุณก็สามารถไปเรียนในคอร์สนี้ได้เลยนะคะ และต่อมาข้อที่3คุณต้องนะคะอยู่กับเขาในตอนที่เขามีอารมณ์ที่โกรธแล้วก็ คืออารมณ์ไม่ดี คุณคงไม่อยากได้ผู้ชายที่อารมณ์เสีย คุณคงไม่อยากได้ผู้ชายที่โกรธโดยไม่มีเหตุผล คุณคงไม่อยากได้ผู้ชายที่อารมณ์ร้อน คุณคงไม่อยากได้ผู้ชายที่อารมณ์หงุดหงิด เพราะว่ามันหมายถึงในอนาคตข้างหน้าเขาสามารถที่จะทำร้ายร่างกายคุณได้ การที่คุณเองเนี่ยนะไปอยู่ด้วยกันกับเขาในตอนที่เขาโกรธมากๆนะคะ คุณจะได้รู้เลยว่า ผู้ชายคนนี้ขนาดมันมีสถานการณ์หนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจมาก และโกรธมากๆ ดูอาการของเขาเขายังเป็นคนที่เก็บอาการโกรธอ่ะแต่มันยังมีความสุภาพอยู่โกรธแต่มันยังแบบไม่พูดจาหยาบคายหรือว่าไม่มีอารมณ์แบบฉุนเฉียวที่มันเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างหรือเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์หรือว่าสติของตัวเองได้ดี อารมณ์ความรู้สึกตรงนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าคุณไม่เคยเห็นอาการโกรธของเขาว่าเอ๊ะเวลาที่เขาโกรธเป็นยังไงอย่าเพิ่งเลือกผู้ชายคนนี้มาเป็นแฟน ข้อต่อมาเลยก็คือในเรื่องของ การที่คุณเองเนี่ยยังไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับเขาแบบระยะยาวคำว่าระยะยาวคืออาจจะเป็น 1 เดือน 2 เดือนคือแบบจริงจังแล้วกันนะคะ การที่คุณเองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับเขาอย่างจริงจัง อาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่ง3ครั้ง 4 ครั้ง หรือว่าอาจจะเป็นเดือนหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะท่องเที่ยวแต่ละครั้งก็คือ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนอะไรแบบนี้ที่ไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆ มันจะทำให้คุณรู้เลยว่าตื่นเช้ามาเขามีรูทีนอะไรบ้าง กิจวัตรประจำวันของเขาชอบกินอะไรไม่ชอบอะไรตื่นนอนกี่โมงทำอะไรยังไงบ้างเสื้อผ้าแบบไหน คือคุณจะได้รู้รายละเอียดทั้งหมดเลย สิ่งพวกนี้แหละมันจะทำให้คุณเองสามารถวิเคราะห์ได้ว่า แท้จริงแล้วว่าคนคนนี้มันคือคนในแบบที่ตรงตามสเปคในแบบที่เราต้องการหรือเปล่า มันจะทำให้คุณเองไม่เสียเวลาด้วยนะคะ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเลือกใครมาเป็นแฟน ถ้าเกิดว่า 4 ข้อที่พูดถึงเนี้ยคุณไม่เคยทำเลยนะคะ และข้อสุดท้ายในเรื่องของสุขภาพค่ะ คุณคงไม่อยากได้ผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาแล้ว คุณจะต้องมาดูแลเขาตั้งแต่แรกมันไม่โอเคอ่ะคุณเข้าใจไหมคุณควรที่จะถามเขา คุณควรจะรู้สุขภาพดีไหมหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีผลกับคุณนะคะ คุณอาจจะไม่ได้มีอิสระมากพอในการที่คุณเองจะไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณต้องมานั่งดูแลเขาตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนกันแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วว่าสุขภาพเขาเกิดไม่ดีขึ้นมา อันนี้เนี่ยนะคะคุณสามารถที่จะใช้เวลาในการ take care ดูแลกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเองที่คุยกับผู้ชาย แล้วแบบโอ้โหรักเขาผู้ชายขอเป็นแฟน แต่ว่า 5 ข้อนี้คุณยังไม่รู้เลยนะคะ ทั้ง 5 ข้ออย่าเพิ่งเลือกเขามาเป็นแฟนเลย ถ้าอยากรู้ว่าผู้ชายรวยจนเป็นยังไง ไปเรียนคอร์สผู้ชายสายเปย์รักกันต้องดูแลฉันได้ด้วย แต่ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่ามันจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เราแชทหรือว่าเราคุยนะคะ แล้วเราวิเคราะห์ได้ว่าผู้ชายคนนี้นะเป็นผู้ชายที่มีคุณภาพหรือว่าตรงตามสเปคเราหรือเปล่านะคะ ไปเรียนคอร์ส How to วิธีแชทให้เจอผู้ชายคุณภาพนะคะที่ใช่ตามสเปคค่ะ มีปัญหานะคะในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นแฟนฝรั่งแฟนไทย ทักไปทาง LINE แอดได้เลยค่ะ